สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้เด็ดมากเลยค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะสำหรับเลขหลุดกองสลากนะคะ เอามาฝากเอามาให้ชมกันค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขหลุดกองสลากงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขดังอะไรมาฝากกันบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ เลขหลุดตัวแรกค่ะ เป็นเลข3ตัวนะคะ เน้นๆเลยนะคะกับตัวนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เอามาฝากแบบเน้นๆเลยนะคะสำหรับเลขหลุดกองสลาก งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาละค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆชัดๆกันเลยนะคะกับเลข3ตัวค่ะ เอามาฝากกันในงวดนี้นะคะสำหรับเลข3ตัวครบหมดแล้วค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วนะคะ ดูให้จบนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเลข2ตัวจะมีเลขหลุดอะไรมาบ้างนะคะ และใครดูไม่ทันนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะในงวดนี้ค่ะสำหรับเลข2ตัวนะคะ มาแล้วค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอโชคขอลาภนะคะ ขอบุญบารมีให้ลูกถูกหวยรวยเบอร์ในงวดนี้กันทุกคนนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ เอามาฝากกันค่ะ เน้นๆชัดๆเลยนะคะ กับ2ตัวสุดท้ายตัวแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ เลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 และตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เอามาฝากกันค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้ สวัสดีค่ะ